จ้ะปู่
อ่าเจริญพร
อยู่ดีสำบายบ่เจ้าค่ะ
เออก็อยู่ที่สมัยอืม
ยินชัดเจนบ่ชัดเจนบ่เจ้าค่ะ
เออชัดเจน
เนาะเลขเนาะปู่เนาะ
แน่นั้นก็อันว่าเขาก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนแล้วอันได้เขาลักลอยบ่นะ
อืม จ้าปู่ให้เด่นมามีศูนย์มีสามมีห้าไปเข้าหลักร้อยศูนย์ จ้า
แน่น
เอาบ่เป็นหยัง
คนลักลอย
จ้าสู่ต่อทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาจังไดล่ะปู่
เอ่อพวกนี้ดีเพิ่นก็ส่งมาคือเก่าอ่ะ
อืมค่ะกะเลขเพิ่นก็ถือว่าบ่หลายเนาะก็จอบเบิ่ง
ส่งมา เด็กว่าหลาย
จ้าเป็นตานำไปลงทุนอยู่ดอกเลขเพิ่นก็ได้ เนาะ
อืม
อืมค่ะ
แต่มันก็มีหางเดียวเนาะสองหางเนาะแต่ว่าเลขพวกนี้มันอยากซ้อนกันอยู่เด้อ
นี่ อืมเลขซ้นกันกับของปู่บ่จ้า
เนี่ยพวกของปูของคนมันมี อ่า เลขสามตัวมี สองสี่ห้า
เลขผู้ใหญ่ใจดีงวดวันที่สิบหกเนาะสิบหกสิงหาคม
เนี่ย
สองสี่ห้า อืม
เลขสองตัวกะสี่ห้า
อืมเลขมันคือ ออกยากเลยละปู่เลขแหมขี้ให้แท้
เนี่ยมันมันเลขออกยากนี่แหละมันสงสัยเนี่ยมันอันนี้แต่ว่ามันก็ แต่เลขสองปีมันมันก็มีติดอยู่ของ
อืม
อาจารย์
อืม
หมวดเนี่ย
คือคือว่าเลขนี่ของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยให้ตัดเลนเอาเนาะแต่เพิ่นตัดให้สี่หาแต่ว่าอยากสามตัวนี่ให้ตัดเลนภายในนี่ล่ะสองสี่สองห้าประมาณนี้เนาะ
แม่นเออตัดตัวที่มันออกยากก็ต้องตัดก็ต้องเอาก็ได้ฮะ
อืม
เอาได้ก็เอาหน่อยก็ได้กันไว้
จ้ะปู่คือว่าเลขเพิ่นก็เม็ดเดียวนั่นล่ะเอาบัดนี้ไปเบิ่งเลขของปู่สูตรหวยคำนวณของปู่เนาะ
อ่าบัดนี้ของปู่ก็ งวดนี้มัน อ่าดิน มันเป็นเลข ที่ดินดินดินตามปูบ่เอาหมู่เนี่ย
จ้าปู่
เอาแค่ตัดมาแค่สองตัวเป็นเด่น อ่าสามกับสอง
เด่นวิ่งไปที่สามกับสองจ้า
แม่น บัดนี้จับคู่ให้กะ สามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
สองสี่
สองสี่
โอ้ย เออไม่ละสองสี่
สองสี่
แล้วก็สองห้า
สองห้า
เอ่อวงไว้ที่สองสี่กับสองห้า
สองสี่ก็สองห้า เนี่ย
อ่า
อืม จ้ะปู่
เนี่ยเด็กมันมาแบบนี้แต่ก็เฮ็ดจังได
มันชนกันกับของเพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้าตัดเลนชนสองสี่กับสองห้า
แม่น
อืมค่ะปู่
แต่โอ้นี่มันเป็นจังไดเนาะ
จ้ะ
กะ เป็นแนวทางคือเก่าหั่นล่ะ
จ้ะมีสามตัวบ่จ้า
มีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าในเมื่อให้ เอฟซีเนี่ยเอฟมินน่ะเอาเอฟซีน่ะเอาไป อ่า เชียงมันตะกอนเด้อ
จ้า
เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมัน อย่างนั้นความเสี่ยงน่ะก็ให้ไปเสี่ยงมันก่อนว่าเลข ถ้ามันเข้ามันก็ตีแนวได้
จ้า
ถ้าเลขบ่เข้าก็เฮาก็สิว่าบ่มีแนวเฮาก็บ่ต้องลงทุนนั่นนะ
ค่ะปู่
อ่า เพื่อว่า ถ้ามันหลุดอีก ถ้ามันฝันดีก็อย่าค่อย เอ่ออย่าค่อยจัดอย่าค่อยเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอา
จ้าปู่
อ่าบัดนี้เลขสามตัวเด้อ
ค่ะ
สามห้าเก้า
สามห้าเก้า
แล้วก็ ห้า เก้าสี่
ห้าเก้าสี่
อ่าตัวนี้ตัวนี้แถมมาตัวหนึ่งคู่หนึ่ง
จ้า
หกแปดแปด
หกแปดแปด
อ่า วงไว้เลขสามตัวนี่คือ สาม ห้าเก้า
สามห้าเก้า
วงไว้ตัวนี้
นิ่นๆจ้า
เพราะว่าเลขมันมันสับสลับกันแค่คนละแต้ม
จ้า
เลขตามตัวนี่คนละแต้ม
อืม ค่ะปู่ อืม จ้า
มัน
เลขงามเนาะปู่เนาะงวดนี้เนาะสามห้าเก้า
มันก็ตะบงอยู่
ค่ะ
อ๋อมันซ้อนมันมันเกี่ยวกันมันนี่อาจจะนะ
อืม จ้า
เออมันมันเคยเป็นอยู่ เลขตามตัวนะครับมันไม่เกี่ยวกันแบบนี้มันคนละแต้มนึงตัวท้ายตัวหน้าตัวลอยหลักร้อยหลักสิบมันก็เยอะแค่คนละแต้มนะ
อืม แม่น แม่นอยู่ค่ะปู่สามห้าเก้ากับห้าเก้าสี่นี่เนาะใกล้เคียงกันเลย
แม่นมีโอกาสเออมีโอกาสมาอยู่
จ้า
ถ้าผมว่าลูกเอ่อหน้าเลขหลังก็ อาจจะเป็นไปได้สองตัวก็ได้จริงๆนะ
จ้า ค่ะปู่
เพราะเลขมันเกี่ยวกัน
จ้าแต่ว่าอั่นผู้ใดมักเลขผู้ใหญ่ใจดีก็จัดเด้อถ้าว่ามันหลายหางกับเอาตาเลขผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะปู่เนาะ
แน่น
เนี่ยภายในสามตัวนี่
มันจะมีก็เพิ่นก็ฝากคำขอโทษผู้ต่อละ
จ้า
เรื่อยๆละแล้วถึงเดียว
จ้าอ่ะบ่เป็นหยังค่ะสูตรหวยคำนวณเนาะของพ่อใหญ่ใจดีเป็นก็เม็ดเดียวหนึ่งสามตัวแตกก็เคยเห็นมาแล้ว
เพิ่นก็ว่าให้
อืม
ไปเชียงมังกรคือกันนี่ล่ะเอาไปเตรียมกันเด้อ
อืม จ้า
นิตินิติมันกับที่ฮู้ดอกที่ของแต่ละคน
ค่ะ
กันตันได้สิ่งของก็อาจจะ ได้แล้วว่าซั่นเด้
อืมค่ะ
วัฒนานำ
ค่ะเพิ่นก็อยากแบ่งปันเพิ่นก็เลยนำมาแบ่งปันเนาะปู่เนาะ
แม่นเพิ่นก็อยากแบ่งปัน
จ้า
มีสุขมีมันนำกัน
ค่ะพิจารณาเบิ่งสำหรับอ่าเลขของผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นนำมาแบ่งปันก็ถือว่าเม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวเนาะ แล้วก็ของปู่ของปู่นี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณด้วยกันมีเข้ามีหลุดก็พิจารณาเบิ่ง
แม่น
เลขวิ่งเลขจับคู่ก็คือกันเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืมโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะว่าจังใดก็อย่าลืมเว้าสู่กันฟัง
แม่นโค้งไทยมันก็สิมาให้อ่าตัดให้คือเอาเลขสามตัวแล้วนั่นน่ะ
จ้าจ้าก็รอผู้ใหญ่ใจดีมาโค้งสุดท้ายแล้วก็รอเลยเลขปู่ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
จ้า
จ้าจ้าเอาให้สินให้พร เอฟ ซี แฟนช่องแน่ผู้รับชมรับฟังอยู่จ้าปู่
อ่าขอให้พรให้ที่เด้อทุกผู้ทุกคนเอ่อมีสุขภาพสมบูรณ์พ้นพ้นความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มีเอ่ออายุวัณโณสุขังพลังเอ่ออ่านี่คำนวณคนนี้ก็เอาไปเสี่ยงกันเด้อเอ่อเอฟซีเอาไปเสี่ยงกันก่อนหาฝันดีจะค่อยเอ่อพิจารณา เอ่อถ้าฝันบ่ดีแล้วยังบ่มีโชคแล้วก็ อ่าปล่อยผ่านไปเพราะว่าหามัน อ่ามีโชคมีหมานำกันเด้องวดนี้เด้อ
จ้าปู่
อืมมันพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
จ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ